เอาละครับผมฮะสวัสดีครับผมฮะสวัสดีก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับผมนะฮะมาเจอกันอีกแล้วกับ การสดครับผมนะฮะพูดคุยกันแบบสดๆครับผมนะฮะกับผมตั้มนาโคย่าครับผมนะฮะ เสียงจากประชาชนครับผมนะฮะที่ผมกำลัง stream สดตอนนี้ก็คือพี่น้องทุกท่านนั้นครับผมนะฮะสามารถรับชมครับผมนะฮะรับชมแล้วก็พูดคุยผ่านแบบสดๆของผมได้ฮะนั่นก็คือ ผมจะทำแบบเป็นตอนเป็นตอนนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวของ ท่านรู้สึกอย่างไรครับผมนะฮะท่านคิดอย่างไรกับ การบริหารบ้านเมืองณตอนนี้ผมไม่ได้มาสร้างความแตกแยกนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่เราจะมาพูดคุยกันแบบสดๆตรงนี้ครับผมนะฮะวันนี้ฮะพูดถึงเรื่องฮะ ผู้ใหญ่กำนันบ้านนะผู้ใหญ่ฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านครับผมนะฮะขอเงินเพิ่มคนละ 5,000 บาท ฮะบอกผู้ใหญ่กำนันทั่วประเทศ ขอเพิ่มคนละ 5,000 บาทนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย ท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมคิดอย่างไรฮะพูดคุยกับผมตั้มนาโคย่าณตอนนี้ครับผมนะฮะซึ่งเฮ้ยโรคระบาดกำลังร้ายแรงประเทศเรากำลังแย่นะฮะประชาชนอดตายก็เยอะแต่ทำไมนะฮะผู้ใหญ่บ้านกำนันนะฮะอสม ออกมาขอคนละ 5,000 ขอเพิ่มกันเป็น6 เดือนทั้งที่ คุณมีเงินเดือนอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของคุณถูกไหมครับผมนะฮะมันเป็นหน้าที่ของคุณแต่ทำไมคุณออกมา เพื่อเรียกร้องอะไรของคุณอีกแล้วอะ ซึ่งเงินในประเทศไทยมันก็จะไม่พออยู่แล้วครับผมนะฮะแจกจ่ายสำหรับคนที่ตกทุกข์ได้ยากครับผมนะฮะ คนละ 5,000 ที่เขา รออยู่ยังไม่ได้เลยนี่คุณมันเป็นหน้าที่ของคุณนะฮะมันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านกำนันอสมนะฮะ แต่กับ จะขอเพิ่มบอกว่ามันเป็นโรคเสี่ยงมันเสี่ยงต่อชีวิตของตัวเองมันเป็นอาชีพของคุณหรือไม่ ฮะ มันเป็นอาชีพของคุณหรือไม่นะฮะคุณเห็นตัวอย่างของอบจ.จังหวัดสกลนครไหมครับ เขายอมครับผมนะฮะเขายอมสละ เงินเดือนของเขาเลยฮะเพื่อให้ประชาชนเพื่อช่วยเหลือทีมการแพทย์นะสวัสดีทุกท่านครับผมนะฮะ วันนี้พี่น้องสามารถพูดคุยกับผมนะครับผมนะฮะผ่านไลฟ์สดตรงนี้ครับผมนะฮะ stream สดทางยกช่อง YouTube นะฮะผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมนะฮะถ้าผมอ่านทันผมจะอ่านทุกคอมเมนต์ของพี่น้องเลยนะครับ ว่าพี่น้องคิดอย่างไรกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน อบต.หรืออสม.ที่ขอเงินเพิ่มจากรัฐบาลคนละ 5,000 ทั้งหมด 6 เดือนนะสวัสดีครับผมนะฮะ โอ้สวัสดีพี่คุณพี่ชาย การเกษตรของผมด้วยครับผมนะฮะเรียกผมว่า นะเรียกผมว่าพ่อมดการเกษตรครับผมนะสวัสดีพี่ชายด้วยครับผมนะฮะ ช่วงนี้ต้องพูดบ่อยๆครับผมนะเพราะว่า แต่ละอย่างของบ้านเมืองเรามันเป็นอะไรกันไปหมดครับผมนะฮะ เสียงชัดหรือเปล่าครับผมนะฮะทักทายด้วยครับผมนะฮะถ้าเสียงชัดบอกผมด้วยนะครับผมนะผมจะขอบคุณมากเลย นะฮะพี่น้องคิดอย่างไรครับผมนะกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมนะฮะที่มาขอ เรียกร้องบอกว่าทั่วประเทศครับผมนะฮะ ขอเพิ่มคนละ 5,000 บาท โอ้โห นะ คุณหามุมครับผมนะฮะบริหารไม่ได้เรื่องเลยตั้มเอ้ยครับผมนะฮะใช่ครับผมนะพี่น้องฮะ มันหน้าที่ของเขาครับผมนะฮะคุณเพลินพรนะฮะนาคทองครับผมนะฮะชัดครับขอบคุณมากครับคุณเพลินพรครับผมฮะเหลิมครับผมนะคุณเหลิมพรนะครับผมนะฮะ ครับผมนะฮะ คุณดิสดำครับผมเอาสมอง อะไรฮะมาคิดนะครับผมนะฮะเสียสละ เพื่อคนในหมู่บ้าน ก็ไม่ได้ประมาณนั้นครับผมนะฮะใช่ครับพี่น้อง มันเป็นอะไรว่าผมไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็จะมาด่ามาต่อว่านะครับผมนะแต่การบริหารของแต่ละคนนี่รู้สึกว่ามึงเอาสมองส่วนไหนคิดวะ นะฮะผมอาจจะโดนคดีอีกไม่นานครับผมนะฮะแต่ว่าเสียงจากประชาชนควรจะฟังบ้างฮะนี่ฮะเสียงจากประชาชนที่พี่น้องประชาชนพูดคุยกับผมเนี่ยฮะคุณชัยครับผมนะฮะคุณตั้มด่าแม่งมันเลยครับผมนะฮะผมด่าเยอะก็ไม่ค่อยได้ฮะ YouTube ไม่ให้ผมผ่านอีก YouTube จะระงับผมอีก ดังนั้นพี่น้องคอมเมนต์อย่างเดียวฮะพี่น้องคอมเมนต์หยาบคายได้เลยผมไม่ได้ตั้งนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ตั้งนะฮะ คุณโกวิทครับผมฮะชัดเจนครับผมนะฮะชัดดีครับพี่ขอบคุณมากครับผมนะฮะสวัสดีคุณโกวิท โนลีด้วยครับผมนะฮะ วัชระสวัสดีคุณวัชระกับลินด้วยครับผมนะฮะ ครับผมนะฮะ คิดว่าคือการ อะไรครับผมนะฮะ อ่านไม่ทันครับผมนะผมจะอ่านไม่ทันนะมันขึ้นมาเร็วแล้วมันก็หายไปเร็วมากครับผมนะฮะ นี่นะครับผมครับพี่น้องคิดอย่างไรกับการ ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านครับผมนะฮะมีเงินเดือนกันอยู่แล้วมีงบประมาณกันมาอยู่แล้วนะแต่ทำไมจะมากินอะไรกับพี่น้องอีกครับผมนะฮะ คุณชนะการครับผมนะฮะสวัสดีคุณชนะการด้วยครับผมนะฮะ คุณชนะการหายไปแล้วครับผมนะฮะ พี่เห็นด้วยกับเงินนะฮะที่จะให้อสมครับผมนะฮะอันนี้ แล้วแต่พี่น้องมีความคิดเห็นนะอันนี้คือเสียงจากพี่น้องนะครับผมนะครับผมเข้าใจครับว่าทำงานเหนื่อยนะครับทำงานเหนื่อยอสมหรืออสมผู้ใหญ่บ้านเพราะเขาแนวหน้า ผมเข้าใจครับผมเขาแนวหน้าแต่ว่าพี่ ควร ดูว่าเฮ้ย เขามีเงินเดือนกินกันอยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาอาสาที่จะมา ดูแลหมู่บ้านนะครับเขาอาสาที่จะมาดูแลหมู่บ้านถึงเวลาที่หมู่บ้าน ตกทุกข์ได้ยากก็ต้องออกมาปกป้องนะครับนี่อะไรจะ โอ้โหนะ ประชาชนในหมู่บ้านทำงานไม่ได้นะครับทำงานไม่ได้ไม่มีรายได้นะพี่น้อง นะฮะไม่มีรายได้ เขาไม่มีรายได้เลยแต่ผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะฮะเขามีรายได้ครับ เขามีรายได้อยู่ แล้วก็เป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องดูแลลูกบ้านถูกไหมครับ คุณสมชายฮะเวลามีอะไรฮะมักจะพึ่งคนมีอำนาจไม่ค่อยได้หรอกครับผมนะฮะคุณสมชายครับกับผมนะฮะสวัสดีด้วยฮะ หายไปครับผมนะฮะ สามารถพูดคุยกับผมตั้มนาโคย่าได้ครับผมนะฮะนี่คือเสียงจากประชาชนนะเสียงจากประชาชนนั่นคือพี่น้องสามารถพูดคุยกับผมนะฮะผ่านไลฟ์สดตรงนี้ได้เลยครับผมนะฮะอย่างน้อยๆครับผมฮะเขาจะได้รู้ว่า ประชาชนนั้นต้องการอะไรนะฮะประชาชนคิดเห็นอย่างไรไม่ใช่อะไรฮะอย่างเมื่อวานมีข่าวนะฮะข่มขู่อีกแล้วครับผมนะฮะ ช่วยมาดูคนทางชุมพรด้วยครับจะตายครับครับผมนะฮะคุณ หายไปอีกแล้วครับผมนะฮะ เมื่อกี้คุณอะไรครับผมนะฮะ คุณเค้นไลน์นะฮะคุณเค้นไลน์ครับผมนะสวัสดีคุณเค้นไลน์ด้วยฮะพี่น้องทางชุมพรนะครับผมนะ ผมรู้สึกว่าผมเห็นข่าวเมื่อเช้าได้เห็น รู้สึกว่าจะเป็นชุมพรหรือเปล่าฮะที่ ไหลทะลักเป็นด่านอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมนะฮะเยอะแยะมากเลยครับผมนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สวัสดีครับผมนะฮะ สวัสดีทุกท่านครับผมนะสามารถพูดคุยกันแบบสดๆตรงนี้ได้ครับผมนะฮะคุณคิดอย่างไรครับผมกับการที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมนะฮะ เรียกร้องที่จะขอเงินเพิ่มคนละ 5,000 เป็น 6 เดือนนะฮะโอ้โหนะ มันเป็นอะไรที่ว่า ประชาชนที่เขารอเงิน 5,000 ก็ยังไม่ได้เลยนะพี่น้องนะก็ยังไม่ได้เลยอ่ะ ไอคนรวยมันได้นะฮะมีเงินมีทองในบัญชีมันได้กันมันก็เอามาเย้ยผลสุดท้ายพอตำรวจจับแล้วเป็นยังไงครับผมนะฮะตำรวจจับแล้วก็บอกอ้างรู้เท่าไม่ถึงการ อ้างรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ โพสต์ไปเย้ยเพื่อนล้อเล่นกับเพื่อน จริงๆคำว่าล้อเล่นกับเพื่อนนะฮะมันมึงก็รู้ว่า Facebook เนี่ยมันเป็นสาธารณะนะครับ แล้วตอนนี้รัฐบาลครับผมนะฮะ จะแจกระลอกที่2นั่นก็คือวันที่12 13 14ประมาณนั้นครับผมนะฮะ รอบแรก หลายท่านที่ยังไม่ได้นะครับผมนะฮะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับผมนะฮะ แต่สู้ต่อไปฮะ เห็นข่าวหลายๆข่าวที่บางคนที่เขาไม่ลงไม่ได้ฮะเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตเขาไม่มีโทรศัพท์ที่จะลงนะฮะ ต้องอดกันแบบนะ นักดนตรีนักร้องทุกวันนี้ก็แย่ครับผมนะฮะต้องขายกีตาร์ขายชุดอุปกรณ์กันแล้วครับผมนะฮะขายกินกันแล้ว นะฮะกลางคืนชีวิตกลางคืนเด็กเสิร์ฟนะฮะพนักงานกลางคืนนี่คือ ไม่มีใครได้เลยตรงช่วงนี้ ครับผมนะฮะ แต่พวกคนรวยได้กันจัง นะฮะพี่น้องสามารถพูดคุยกับผมตั้มนาโคย่าได้นะตอนนี้ครับผมนะผมมักจะออกมาพูดแบบช่วงเย็นๆครับผมนะฮะนี่ก็มืด นะฮะ น่าจะ ทำรายการอวดผีได้ครับเพราะว่าตรงนี้ บรรยากาศมันวังเวงมากครับผมนะถ้าคุณผมไม่ให้ดูฮะบรรยากาศนะ ผมให้ดูบรรยากาศ มันเป็นคลองน้ำครับผมนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับพี่น้องฮะ พี่น้องครับมันเป็นคลองน้ำนะครับผมนะฮะนี่มันเป็นคลองน้ำซึ่ง ผมก็งงว่า ตรงนี้งบประมาณทำดีมากครับผมนะงบประมาณทำดีมากแต่ มี ที่เล่นกีฬาด้วยนะครับแต่ไม่มีใครมาเล่นหรอกครับ มีคนที่ออกกำลังกายด้วยแต่ไม่มีใครออกกำลังกายหรอก เพราะว่านะ แล้วน้ำแม่งโคตรเหม็นนี่ฮะน้ำที่คุณเห็นเนี่ย น้ำที่คุณเห็นตรงนี้นี่เห็นไหม น้ำก็โคตรเหม็นแล้วใครจะมา ออกกำลังกายวิ่งตรงนี้วะเนี่ย นี่แหละครับผมนะฮะ เราเข้าใจฮะการบริหารบ้านเมืองครับผมนะฮะมันเอาให้ถูกใจทุกคนนะมันยากลำบากมาก นะครับมันยากลำบากมากกับการบริหารบ้านเมือง จะให้ถูกใจทุกคนนะครับแต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ครับผมนะฮะ จะเรียกร้องอะไรกันนักหนาหน้าที่ ของคุณนะฮะหน้าที่ของ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะฮะ มันหน้าที่ของคุณอยู่แล้วเวลางบประมาณมาแต่ละปีครับผมนะฮะอย่าบอกว่าไม่มีงบประมาณมาเลยเป็นไปไม่ได้ แต่ละปีมันลงมาอยู่แล้วครับผมนะฮะแล้วชาวบ้านมันรู้ไหมชาวบ้านไม่รู้ไม่เห็น นะครับชาวบ้านไม่รู้ไม่เห็นหรอก งบประมาณเนี่ย บางหมู่บ้านเห็นไหมครับ บางหมู่บ้านเนี่ยเห็นไอ้ตีนตะขาบไหมครับผมก็เรียกตีนตะขาบไหมที่ตาม ไหล่ถนนนี่ครับผมนะฮะ ทางเท้าฮะ ทั้งที่บางจังหวัดบางพื้นที่ฮะ ไม่ชำรุดแต่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับไม่ชำรุด แต่ก็ต้องเปลี่ยนทุกปี เพราะเอางบประมาณมานะฮะ ผมเห็นกับตาผมถึงพูดได้ครับผมนะฮะ ดังนั้นนะครับผมนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะฮะ อาจจะมีติดตามผมอยู่ในช่องนี้ก็ได้นะฮะแต่ผมขอพูดแล้วกันนะครับผมบอกตรงว่าผมไม่เห็นด้วยนะ ผมไม่เห็นด้วยที่ท่านออกมาบอกว่าเรียกร้องเพราะมันเสี่ยงต่อชีวิตผมเข้าใจฮะชีวิตใครใครก็รักครับผมฮะผมเข้าใจครับแต่ว่านะครับผมนะฮะ เอาโอ้ผมไปแตะตัวอะไรแล้วมันไม่เห็นครับผมนะฮะเต็มที่ก็ตั้มนะครับ คุณขันฮะ คุณขันสวัสดีคุณขันด้วยครับผมนะฮะผมยังว่าทำไมไม่มีคอมเมนต์โผล่มาเลยโอ้ ผม โอเคผมไปแตะตัวผิดครับผมนะฮะมันเลยหายไปหมดเลยครับผมนะสวัสดีคุณนิคมด้วยครับผมนะฮะอสมมีเงิน เดือนอยู่ครับใช่ครับผมนะฮะอสมมีเงินเดือนอยู่แล้วครับ ดังนั้นจะเอาอะไรอีกครับผมนะฮะหนักใจฮะเป็นภาษาจีนด้วยครับผมคุณพลอยนะฮะ น่าจะชื่อคุณพลอยครับผมนะฮะพิมพ์มายาวเลยครับผมนะฮะผมจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับนี่คือเสียงของประจักษ์ประชาชนนะพี่น้อง พี่น้องมีสิทธิ์ออกปากออกเสียงครับ นะฮะลำบากใจนะฮะ คนลำบากกันทั้งนั้นใครบ้างไม่ลำบากช่วงนี้ครับผมนะฮะ ตรวจสอบสิทธิ์นะฮะหายไปแล้วครับผมนะมันอ่านไม่ค่อยทันครับผมนะฮะผมพยายามที่จะอ่านนะครับ นะพี่น้องครับมัน จะเรียกร้องอะไรกันนักหนา นะฮะ เหนื่อยใจครับผมนะฮะ ฮะเสร็จแล้วอย่าลืมเอราชสีห์นะครับผมนะฮะคุณพี่อะไรสักอย่างนะฮะ คุณ สุรเชษฐ์ครับผมนะฮะประชาชนต้องมาก่อนใช่ครับผมนะฮะประชาชนต้องมาก่อนฮะสวัสดีสุขภาพแข็งแรงนะครับคุณสุรเชษฐ์นะครับ สวัสดีคุณพาดาด้วยนะครับผมนะฮะ สู้ๆนะครับเพื่อนๆนะฮะคุณสม น่าจะชื่อสมคิดหรือเปล่านะครับผมนะฮะ ภาษาอังกฤษนะครับผมนะฮะนี่คือเสียงจากประชาชนนะครับผมนะฮะพี่น้องสามารถพูดคุยกับผมผ่านตรงนี้ได้ครับผมนะฮะ เสียงหนึ่งเสียงของท่านนะครับผมนะฮะมันจะช่วยให้ เขาได้รู้ครับว่าเฮ้ยประชาชนอีกบางส่วนที่เขาไม่โอเคกับการที่คุณออกมาเรียกร้องกันเต็มไปหมดเลยนะฮะคุณอ่านตามเพจได้เลยฮะตามเพจเนี่ยมีคนด่า ผู้ใหญ่บ้านอสมทั้งนั้นแหละฮะ ถ้ากลัวก็ให้ลาออกไปให้ใช่ครับผมนะถ้ากลัวก็ต้องลาออกไปฮะใช่ไหมฮะ คุณ คุณอะไรครับผมนะฮะโอ้ มันหายไปแล้วครับผมมันหายไปแล้วครับผมนะฮะ อ่านไม่ทันครับผมนะฮะ นี่ครับพี่น้องครับ เหนื่อยใจกับปัญหาบ้านเมืองจริงๆจริงๆครับผมนะฮะ สวัสดีคุณศิริลักษณ์ด้วยครับผมนะฮะสวัสดีคุณสมชายด้วยครับผมนะฮะเรือดำน้ำนะฮะกับรถถังนะฮะ นะฮะ มันขึ้นมาเร็วนะครับผมนะฮะเรือดำน้ำกับรถถังครับผมนะฮะ ที่ซื้อมารัฐบาลจะ รู้ไหมว่ามันช่วยอะไรประเทศประชาชนได้ครับผมนะฮะ มันช่วยอะไรไม่ได้ฮะตอนนี้จะเอาไปจำนำมันจะจำนำไม่ได้ครับผม <laughs> ผมชอบรายการพี่มากขอบคุณมากครับผมนะฮะคุณเค้นไลน์ครับผมคุณเค้นไลน์ขอบคุณมากครับผมนะฮะคุณพี่ พูดคุยกับตั้มนาโคย่าได้เลยแบบตรงๆตรงนี้ได้เลยครับผมนะเพราะว่า ผมก็ไม่ใช่มาจะมาด่าคนมาด่าอะไรแบบไม่มีเหตุผลนะฮะ คุณ วีวีครับผมนะฮะพี่ครับทำไงดี เขาให้กรอกข้อมูล นะฮะให้กรอกข้อมูลใหม่ใช่ไหม กรอกข้อมูลใหม่ก็ต้องกรอกข้อมูลใหม่แหละครับพี่น้องครับผมนะฮะ นะต้องลุ้นกันไปครับผมนะสำหรับใคร จะกรอกข้อมูลใหม่ตอนนี้มันดีอย่างตรงที่ว่ากรอกให้ตรงกลุ่มผู้ที่จะได้รับครับผมนะฮะซึ่งส่วนตัวผมเองผมไม่ได้กรอกครับผมนะฮะผมไม่ได้กรอกนะครับเพราะว่า ผมขี้เกียจมานั่งลุ้นนั่งรอผมรู้ว่าตัวเองคงไม่ได้เราไม่มีวาสนากับการแม้ซื้อหวยยังลำบากเลยผมนะฮะนะ สว250ครับผมนะฮะ250ไม้กระทบครับผมนะฮะคุณลิขิตฟ้าขอบคุณมากครับผมนะฮะ นี่นะปัญหาคือมัน ปัญหาของประเทศชาติ นะฮะ ผมคิดว่าผมรู้เลยว่านะฮะเมื่อก่อนเราบอกว่าคนไทยรักกันนะฮะคนไทยรักกัน สยามเมืองยิ้มนะฮะทุกวันนี้เป็นไงครับ ทุกวันนี้นะฮะพอเกิดเรื่องอะไรขึ้นเห็นไหมฮะออกมาด่าออกมา ต่อต้านห้ามนำคนมากักตัวนะฮะห้ามมากักตัวในจังหวัดตัวเองในหมู่บ้านของตัวเองห้าม เอามารักษาในโรงพยาบาลของชุมชนของตัวเองนะฮะ ไม่ต้อนรับ นะฮะเผาศพ นะฮะวัดบางวัดนะฮะแล้วก็ไม่ต้อนรับผู้ที่หายมาแล้วโอ้อย่างนี้ก็มี รู้ไหมครับว่าคนที่เขาหายแล้วเขามีภูมิต้านทานที่ดีมากนะฮะเขามีภูมิต้านทานที่ดีนะฮะคนที่หายจากโรคโควิดนะฮะ เห็นไหมฮะโรงพยาบาลต้องการเลือดคนที่เขารักษาหายเพราะเอาไปทำซีรุ่มนะครับผมนะฮะ สวัสดีคุณนิคมด้วยครับผมนะฮะ ยอด ยอนหมื่นครับผมนะฮะสวัสดีครับผมชอบดู YouTube ตั้มนาโคย่าโอ้โหขอบคุณมาก มีน้อยคนที่ พิมพ์ชื่อผมถูกนะฮะ บางคนก็โกย่าบ้างบางคนก็ อะไรโคโคไปหมดเต็มไปหมดแล้วครับผมนะฮะ ข้างหลังผมมืดแล้วครับผมนะฮะโอ้โหนะ สวัสดีคุณ ประภาด้วยครับผมนะฮะสวัสดีคุณประภานะฮะ ไม่เห็นด้วยเลยครับผมนะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านที่จะ ไงผมนะฮะ หายไปแล้วครับผมนะฮะ ไม่เห็นด้วยครับผมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมที่จะขอ อีกนะฮะ ใช่ใช่ฮะสิ่งเหล่านี้เราไม่เห็นด้วยกันอยู่แล้วฮะ นะรัฐบาลชุดนี้ ประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นนะฮะ หายไปแล้วครับผม คุณรีบคิดฟ้าบอกว่ายิ้มไม่ออกครับผมนะฮะบอกว่ายิ้มไม่ออก มันยิ้มไม่ออกอยู่แล้วครับผมนะฮะคุณนิคมนะฮะย้อนหมื่นครับผมนะฮะย้อนหมื่นนะฮะอสมมีเงินเดือน ขึ้นมาเป็น 1,000 บาท นานแล้วครับผมนะฮะ นี่แหละฮะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับผมนะฮะทำไม ประเทศชาติเรา มันเริ่มเป็นอะไรกันไปหมด นะฮะมันเริ่มเป็นอะไรกันไปหมด นะฮะ พอเกิดเรื่องเหล่านี้ปั๊บมีความเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นเลยครับผมนะพี่น้องฮะโอ้โหมันมืดมากเลยครับผมนะฮะตอนนี้มันมืดแล้วครับผมนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาคุยกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะตอนนี้มันมืดมากเลยครับผมนะพี่น้องฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาพูดคุยกันครับผมนะขอบคุณมากๆครับผมนะฮะ คุณเค้นไลน์ฮะ ผมคิดว่าถ้าเป็นทักษิณได้เงิน 5,000 ไปนานแล้วนะฮะ ก็คงน่าจะประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าทักษิณเขา เป็นคนที่ พูดอะไรแล้วก็เขาทำได้นะครับผมนะฮะพูดอะไรแล้วก็ต้องทำได้นะฮะ จะตายกันหมดแล้วครับผมนะฮะคุณสมคิดนะครับผมนะน่าจะชื่อคุณสมคิดนะ พี่อ่านผมหน่อยนะฮะ คุณวีวีนะฮะ พี่อ่านผมหน่อย ช่วยหน่อย ตรงไหนครับตรงไหนครับ ผมชอบรายการพี่ครับผมนะฮะขอบคุณมากครับคุณ สุรเชษฐ์ครับฮะ ต่อกิ่งครับผมนะฮะสวัสดีด้วยครับผมนะฮะ รองเงิน 5,000 นะฮะจนปากแห้งครับผมนะฮะคุณ รณชัยครับผมนะฮะโต้แย้มครับผมนะฮะโตแย้มครับผมนะฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมนะฮะสวัสดีคุณบอสครับผมนะฮะตายก่อนโควิดครับผมนะฮะใช่พี่น้องฮะตอนนี้มันมึนมากพี่น้อง พอผมจะไปแล้วก็ พิมพ์มาเยอะแยะมากเลยครับผมนะขอบคุณมากครับผมนะฮะ แล้วเราตรวจสอบนี่สรุปว่าคือได้หรือไม่ได้นะฮะลุ้นกันต่อไปพี่น้อง <laughs> ผมว่าลุ้นกันต่อไปครับผมนะสวัสดีคุณวิเชียนนะฮะสวัสดีคุณวิเชียนครับผมนะฮะ นายอำเภอครับผมนะฮะ นายอำเภอฮะ ผู้ใหญ่บ้านกำนันฮะ มีไว้มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะ มีไว้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะช่วยประชาชนสสไปไหนหมดนะฮะนั่นสิฮะมันไปไหนหมดก็ไม่รู้ครับผมนะฮะ คุณวีวีฮะ ผมลงไปแล้วนะฮะ ผมลงไปแล้วค้าขายจริงนะฮะ ทำไมไม่เข้านะฮะทำไมไม่ได้นะฮะคุณวีวีนี่ครับผมนะฮะ ลงไปแล้วทำไมไม่ได้นะค้าขายจริงๆครับผมนะฮะพี่ คนที่ลงค้าขายนะครับมีส่วนมีสิทธิ์ที่จะได้สูงมากเพราะว่าน่าจะเป็น รอบที่2ตั้งแต่วันที่12นะฮะ13 14ดีฮะค้าขายนะฮะที่ผม ได้รู้จัก ผู้หลักผู้ใหญ่ก็หลายท่านนะฮะค้าขายคือลงทะเบียนเพียงแค่2ล้านกว่าคนเท่านั้นเองนะฮะ ลงทะเบียนทั้งหมดนะฮะ24ล้านคนนะครับผมนะฮะ แต่ค้าขายนะฮะลงค้าขายได้ มีลงแค่2ล้านกว่าคนมีสิทธิ์สูงมากครับผมนะฮะ ถ้าเขาลงว่าค้าขายได้นะฮะวันไหนก็มีสิทธิ์ได้สูงมากๆนะฮะเพราะว่าน้อยมากครับผมนะฮะกับการที่ลง2ล้านกว่าคนเนี่ย นะฮะไม่เหมือนอาชีพอิสระฮะอิสระนั้นลง11ล้านคนเยอะที่สุดในประเทศไทยครับผมนะฮะ คุณทนนะฮะโชติครับผมนะฮะสีน้อยครับผมนะฮะ รอเงิน 5,000 จน จะโดนยึดแล้วครับนะฮะ เห็นใจจริงๆครับผมนะฮะ มักอ้ายตั้มนะฮะ เป็นหูเป็นตาตลอดขอบคุณมากฮะสวัสดีคุณบอสครับผมนะฮะคุณนิคมนะฮะยอนหมื่นครับ น้องชายครับผมนะฮะ ผมขับวินได้แล้วครับผมนะฮะขับน้องชายขับวินนะได้แล้วนะครับ นะคุณนิคมนะฮะวินมอเตอร์ไซค์เป็นกลุ่มแรกครับผมนะฮะได้แน่นอนครับผมนะฮะวินมอเตอร์ไซค์ขายลอตเตอรี่เพราะว่าแท็กซี่กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ มีผู้ทำงานกลุ่มนี้เพียง 200,000 300,000 คนเท่านั้นครับผมนะฮะมีสิทธิ์ได้สูงนะฮะ พี่ราออนใบทองฮะสวัสดีด้วยครับผมนะฮะรอเช่นกันนะฮะรอจนจะอดตายกันหมดแล้วครับผมนะฮะคุณพาดาครับผมนะฮะโอ้ข้างหลังมืดมากครับผมนะผีจะมาหลอกผมไหมเนี่ย <laughs> เห็นไหมครับพี่น้อง มันอยู่ไกลมากครับผมนะฮะ ผมก็ชอบออกมาเวลานี้เนาะ มันมีแสงตรงไหนให้ดูบ้างเนี่ย ครับผมนะฮะ เขาให้ใส่นะฮะคุณวีวีฮะเขาให้ใส่ OTP ฮะผมไม่รู้นะฮะผมไม่รู้ ออกมาดู เข้าไม่ได้นะฮะ ต้องลงใหม่เรื่อยๆครับผมนะฮะ ต้องลงใหม่เรื่อยๆ ตอนนี้คือดีอย่างครับผมนะฮะดีอย่างที่ว่าใครลงไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ไปถอดสิทธิ์ออกครับ นะพี่น้องถอดสิทธิ์ออกปั๊บแล้วคุณลงใหม่นะฮะถอดสิทธิ์ออกแล้วคุณลงใหม่ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายที่เขาจะแจกนะครับ อันนี้ลองทำกันดูเพราะว่า ผมเห็นน้องๆมาทำกันได้แล้วครับผมนะฮะน้องๆมาทำได้เพราะว่าพอมันลงไม่ตรงกลุ่มปั๊บนะฮะมันก็ไปถอดสิทธิ์ออกแล้วมันก็ลงใหม่นะครับผมนะฮะอันนี้ คุณคำรณฮะเพชรมากสวัสดีครับผมนะฮะ ลุ้นกันต่อไปฮะสวัสดีฮะลุ้นกันต่อไปฮะ คุณนิคมยอนหมื่นครับผมนะฮะผมก็อาชีพค้าขายครับ แต่ยังไม่ได้ครับ ค้าขายครับผมนะฮะรออีกนิดครับผมนะฮะผมเชื่อว่าเซตที่2ได้แน่นอน นะฮะ ลองเรื่อยๆครับผมนะฮะลอง ID โทรศัพท์ใหม่นะครับคุณวีวีฮะคุณลอง ID เอา ID โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งลองดูครับผมนะฮะ ผมเห็นพี่น้องผมทำได้อยู่นะครับผมนะฮะ สู้ครับสู้ๆครับพี่น้องครับ คุณชัดนะฮะสวัสดีคุณชัดด้วยครับผมนะฮะชอบรายการนี้ครับขอบคุณมากฮะนี่คือเสียงจากประชาชนนะครับผมจะอ่านข้อ ทุกท่านครับผมนะฮะผมจะอ่านทุกข้อความครับผมนะฮะอ่านทันผมจะรีบอ่านนะครับผมนะฮะ นะฮะ ตอนนี้มันมืดมากครับผมนะฮะ โอ้โหนะพี่น้อง นะฮะ จะไปร้องที่ไหนได้ครับผมนะฮะคุณวี ลองทำเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ครับผมนะฮะเปลี่ยนโทรศัพท์คือเปลี่ยนเอาของน้องของพี่ของญาติของเราฮะลองเอามาใส่มากรอกใหม่นะครับพี่น้องนะครับ คุณยอนนะฮะใจวุฒิครับผมนะฮะคุณยอนใจวุฒินะฮะ ก่อช่างนะฮะยังไม่ได้เลยครับผมนะฮะ ก่อช่างยังไม่ได้ นะฮะรอรอบต่อไปครับผมนะฮะผมเชื่อว่า12 13นี่ฮะ จะได้กันเยอะครับผมนะฮะ อะไรครับผมนะฮะ สวัสดีคุณวรเทพด้วยครับผมนะฮะ สงสัยที่ไม่ได้เพราะ ผมด่าตู่ทุกวันครับผม <laughs> ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ คนด่าลุงตู่เยอะแยะเต็มผมคิดว่า 90% ของประเทศไทยนะฮะเขายังได้เลยครับผมนะฮะโอเคครับนี่มันมืดแล้วครับผมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา คุยกับพี่น้องใหม่ครับผมนี่คือเสียงของประชาชนนะครับขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับเพราะว่า มันมืดมากครับผมนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับพี่น้องครับขอให้ทุกท่านนั้น <coughs> โชคดีฮะแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ได้เงินทุก 5,000 ทุกคนครับผมนะขอให้ทุกท่านนั้นปลอดภัยจากโรคร้ายโควิดนี้ครับผมนะฮะเราต้องช่วยกันครับผมนะฮะขอให้โรคนี้ ผ่านพ้นไปให้ได้ครับผมนะฮะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะสวัสดีครับ